อุ๊งอิ๊งยินดีธวัชคว้าชัยนายกอบจ.พะเยาลั่นเพื่อไทยลุยทำงานทั้งส่วนกลางท้องถิ่น เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าหลังจากอบจ.พะเยาเปิดเผยผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.พะเยาอย่างไม่เป็นทางการ นับแล้วทุกหน่วยครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยนายธวัชสุทธวงศ์ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยได้รับคะแนนไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเก้า คะแนนชนะคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโพสต์ทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าขอแสดงความยินดีกับคุณธวัช และพี่น้องชาวพะเยากับว่าที่นายกอบจ.คนใหม่เชื่อว่าจากประสบการณ์ทำงานท้องถิ่นกว่า ยี่สิบ ปีของคุณธวัชจะสานต่อการทำงานให้ชาวพะเยามีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ยินดีที่ได้ทำงานร่วมกันนะคะ พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าเต็มที่ ทำงานทั้งส่วนกลางและท้องถิ่นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคนค่ะ ขณะที่บัญชีโซเชียลมีเดียของพรรคเพื่อไทยระบุว่าจากผลการเลือกตั้งนายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดพะเยา วันอาทิตย์ที่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่รายงานโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ธวัชสุทธวงศ์ได้รับคะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเก้า คะแนน ในนามของพรรคเพื่อไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้กับนายธวัชสุทธวงศ์ว่าที่นายกอบจ.พะเยาผู้ที่มองการไกลใส่ใจทุกปัญหาและมีจิตใจที่มุ่งมั่นพัฒนาให้พะเยาเป็นจังหวัดที่แข็งแกร่งรอบด้าน เราเชื่อว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้ชาวพะเยาไว้ใจและเชื่อใจในคุณภาพการทำงานของธวัชสุทธวงศ์ที่ตั้งใจสานต่องานเดิมเพิ่มเติมงานใหม่ดูแลใจคนพะเยา ทุกความต้องการทุกปัญหาและนโยบายต่างๆจะถูกดำเนินการและแก้ไขอย่างทันท่วงทีโดยความร่วมมือกับรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยพร้อมตอบสนองความต้องการและแก้ปัญหาของพี่น้องชาวพะเยาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อคุณภาพของทุกชีวิตเพื่อพะเยาที่ดีกว่าเดิม